70 บาทได้รู้จักของแพงเลยโอเคขอบคุณมากครับ
ถือแบบนี้พ่อถือแบบนี้
ว้าวนี่กระทง
อันนี้
แม่จ่ายตังค์
อันนี้80 บาท
โอ้เป็นกระทงเป็ดเลยปีนี้เราลอยกระทงเป็ดกัน
บรรยากาศชีวิตมันกลับมาแล้วนะลอยกระทง
ตื่นตาตื่นใจพี่โต้ของ
เดี๋ยวก็กลับเดี๋ยวก็เอามา
นี่กระทงเป็ดพี่โต้ นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันลอยกระทงกัน
ลอยกระทงนะคะ วันนี้วันลอยกระทงตอนนี้เราอยู่ที่
สวนรถไฟปกติเรามาสวนรถไฟเรา
ใช่ค่ะ เราอยู่ที่สวนรถไฟ วันนี้เราจะมาลอยกระทงกันนะ เป็นครั้งแรกที่เรามาลอยกระทงที่สวนรถไฟ
ครั้งแรกของคนนี้ด้วยมองเห็นไหม
น้องตา
เห็นไหมลูก
โอเควันนี้เราเป็นกระทงขนมอะไรนะเขาเรียกอะไร
กระทงขนมปังอาหารปลา
อาหารปลาเป็นลูกเป็ด
ปลาจะได้มีกินนะวันนี้จะอิ่มมาท้องแตกกันแน่เลย
ไปดูที่ลอยกระทงกัน
ไปนำไป เป็นไง ครับเรามาลอยกระทงทำไมกันครับ
ลอยกระทงเพื่อไหว้เจ้าแม่คงคานี่นะคะ
พระแม่คงคาไม่ใช่เจ้าแม่หนู
พระแม่คงคาทำไมเราต้องไหว้อะครับ
เพราะว่าพระแม่คงคาคือเจ้าน้ำเนาะ
เอาเลยพร้อมเลย
ลอยนะ
ลอยเลยเอาพี่โต้จับมือแม่ ค่อยๆนะ พี่โต้เอา ค่อยๆนะลูกพี่โต้ ค่อยๆผลักไปค่อยๆผลักเบาๆโอเค เกือบหัวทิ่มเลย
บ๊ายบายพี่เป็ด บ๊ายบายพี่เป็ด
พี่โต้ไม่ลงไปลูกพอแล้ว เดี๋ยวเขาก็ไปเดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวพ่อไปวักให้
ว่าไปวักไป
เอ๊แล้วก็
โอเค
แล้วก็ทง
ลอยกระทงกันเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วนะคะผม
ใช่
ก็แปลกมากเลยนะเป็นกระทงครั้งแรกในยุคโควิดของเราเนาะ
ใช่ค่ะ ก็รีบลอยรีบกลับ
ใช่
อือฮึ
นะ โอเค
โอเค ไป
ไปไป
ตื่นตาตื่นใจเหนียว
ใช่ ไปหาของกินกลับบ้านต่อ
หาของกินของกินเมื่อกี้มีของกินไป
อ่ะไป
หน้าเดิน
ไป
แล้วก็ไปทำของเล่น
หน้า ครับบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปทำไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเลย มันก็เป็นตลาดนัดย่อมๆอะนะ
มามีแค่นี้ถนนของกิน
แค่นี้แหละ
อือฮึ ถ้าชอบคลิปของพวกเรา
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเรา I am Motor TV ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ น้องตอมค่ะ
สวัสดีค่ะ